ภาครัฐและภาคเอกชนนะคะ ในพื้นที่จังหวัดตากค่ะ สนับสนุนสิ่งของรถยนต์ข้าวสาร อุปกรณ์ต่างๆ ในการปฏิบัติงานป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ให้ทางด้านของจังหวัดนั้นได้นำไปใช้ค่ะ ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดตากหลังเก่านะคะ ทั้งภาครัฐภาคเอกชนในพื้นที่ค่ะ ร่วมกันมอบสิ่งของรถยนต์ข้าวสาร อุปกรณ์ป้องกันในการปฏิบัติงานป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ให้ทางจังหวัดตากนั้นได้นำไปใช้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของบริษัทโตโยต้าเมืองตากจำกัดมอบรถยนต์จำนวน สาม คัน สนับสนุนภารกิจป้องกันโควิด สิบเก้า และมอบข้าวสารราชมงคลจำนวนอีกหนึ่งตันด้วยกัน เพื่อใช้ประโยชน์ในภารกิจของจังหวัดสำหรับการแก้ไขสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีผู้แทนจากบริษัทฟู้ดแพนด้ามอบสเปรย์แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อจำนวน สองร้อย ขวด น้ำดื่ม สิบเอ็ด แพ็ค สำนักงานแรงงานจังหวัดตากและสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานตาก มอบหน้ากากผ้าจำนวน สองร้อย ชิ้น และเฟสชิลด์จำนวน สองร้อยห้าสิบ ชิ้น เพื่อสนับสนุนภารกิจของจังหวัด ซึ่งทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตากก็ได้กล่าวขอบคุณทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการทำงานของส่วนราชการ ในการแก้ไขสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจที่ดีให้กับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายอีกด้วยค่ะ